ช่อง สิบสาม Weekend Life.
จากวันนั้นที่คบกับเธอ จิตใจฉันค่อยๆสลาย ฉันก็เหมือนคนตายที่ยังคงหายใจ คำว่ารักที่มอบให้ฉัน แต่แววตามันมอบให้ใคร แม้ซ่อนมันยังไงปิดไปก็รู้ทางว่าเธอยังไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลบเขาที่เคยคบเคยซึ้งเคยแค่เขาที่ตัวฉันคงแพ้ถ้ามารักเธอคืน ฉันได้แต่ฝืนกล้ำกลืนน้ำตาเท่านั้นโอ้ ต่อให้เราสุดหัวใจเท่าไร เธอก็คงไม่รู้สึก ลึกๆเธอเอาแต่นึกถึงเขาคนเดียวใช่ไหม ต้องให้ทำสักเท่าไรเพื่อเธอ เธอจะได้มาเห็นใจ จะรู้บ้างไหมว่าฉันก็มีตัวตน
Ladies and gentlemen, here with us today is a very special guest who is uh, uh, one of the professional, talented, fabulous, gorgeous, glamorous อะไรอีกดีคะ
I think the most natural.
โอเคธรรมชาติที่สุด
อ่า
the most natural and professional singer in Thailand คุณต้นจตุรพุทธของเรานะคะ ต้นธนษิต
เย
สวัสดีครับ
ต้นเองสวัสดีค่ะ
้สวัสดีค่ะบอกว่า
เลย
That was a huge introduction. <laughs> Huge มาก
คือยิ่งใหญ่
แต่ชอบชอบชอบ part ไหนรู้ไหมครับ
อ่า
ท่าไหนคะ
Gorgeous
อ๋อ gorgeous
อ๋อ ชอบ
เออชอบชอบ
คือแบบว่าดูแล้วอื้อหือดูดีไป
gorgeous
เออดูดีไปหมดชอบชอบชอบ
หมดรวมๆอะไรอย่างนี้ต้องบอกว่า welcome to Weekend Life
เป็น เป็นเพื่อนไงครับ ก็เลยพูดอวยกันเหลือเกิน
อ่า
ค่ะไม่แต่เดี๋ยวหลังมายี่สิบสายด้วย
อ๋อโอเคได้
อืม
อ่ะทำงานไหมทำงานโอเค
มาทำงานก่อน คุณต้นธนสิทธิ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะต้นคะวันนี้ต้นมาเยือนรายการของเรา
ครับ
คุณหน้าคุณตากันดีอยู่แล้ว ผู้ชายคนนี้เนี่ย
อืม
โอ้โห มีผลงานเยอะแยะมากมาย
โอ้คุ้นเสียงด้วย คุ้นเสียง
อ่าใช่เมื่อ
อืม
อืม
กี้ก็เพิ่งจะแบบนะ มาโชว์สดๆกันไปเลยสำหรับซิงเกิ่ล
ใช
ค่ะ
ไม่รู้สึก
นี่ไงที่บอกว่า natural เพราะว่าไม่รู้สึกแบบนี้
ทุกอย่างแอดลง
คือ
ad-lib ดีหมด
ทุกอย่างทั้งเรื่องของการร้องเพลง ad-lib แล้วก็การ move เนี่ยของต้น
อะไรอะไรนะ อะไรดิบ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 นะ
ad-lib
อ๋อขอโทษ
Ad-lib ad-lib
อ่ะ
ขอโทษให้คุณต้นพูดดีกว่า ad-lib
ad-lib คืออะไรคะ
ad-lib ใช่ไหมครับ คือใน ad-lib มันมันมันเป็นศัพท์ทางทางเทคนิคการร้องเพลงนี่แหละ จริงๆมันคือการ
อืม
improvise ครับ มันคือการแบบสมมุติว่าเรา
อืม
เราอยากจะคือจริงๆมันอย่างเช่นมันสามารถเล่นโน้ตได้เยอะ
อืม
อย่างเช่นเพลงต้นเพลงหนึ่งเพลงจักรวาลเนี้ย
อ่า ค่ะ
อ่า
อย่างอยู่ไหนจะร้องอย่างปกตินะแต่ถ้าต้นร้องจะเป็นอยู่ไหน
เอ๊ะ
อย่างเงี้ยคือก็คือการ ad-lib นะ
ต้องใหญ่ๆเลยใหญ่ๆอ่ะ
ก็เพราะเพลงชื่อจักรวาลไง
ต้องใหญ่อย่างจักรวาล
ก็ต้องใหญ่
เลยต้องใหญ่มาก
ในจักรวาล
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไหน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 ลองหน่อยลองหน่อย Weekend Live ของเราเนี่ยไหนลอง Weekend Live สิ
แล้วใส่ใส่โน้ตเข้าไป ad-lib
Weekend Life
การ ad
สุดยอ
การ ad-lib นะไม่สามารถที่จะทำ
ด
straight face ได้
ว้าว
เพราะว่า
ใช่ครับพี่
ทำหน้าตรงเหรอคะ
ทำหน้าตรงๆหน้าหน้านิ่งๆหน้าตรงๆไม่ได้ คุณต้นจะต้องเป็นแบบนี้ ต้นจะต้องแบบ
มันออกมาจากมันเป็น body language ด้วยไงบางทีมันมาจาก
เอ อ
คือมันร่างกายมันจะสั่นไป
ร่างกายสั่นเลย
ร่างกายสั่น
มันจะสั่น มันจะแบบ มันจะมีแบบมือ มันจะมีคอมันจะอะไรสักอย่าง
เออ มันจะมาเองเลย
มันเป็นแบบเหมือนพวกคนผิวสีอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
ค่ะ
อ่า
แล้วทุกครั้งที่เราร้องเพลงเดียวกันแล้วก็
นิดนึง
ad-lib เงี้ย มันจะออกมาเหมือนกันทุกครั้งไหม หรือมันจะเป็นแบบ spontaneous
บางครั้งก็ spontaneous ครับ บางครั้งก็จะออกมาแบบ เฮ้ย ลูกนี้ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะจะทำก็ทำอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วแต่ feel
แล้วแต่ feel แต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่เราก็จะมีเราจะมีเราจะมี
go with the flow อ่ะ
pattern ของเราไว้แล้วว่าเราจะทำแบบนี้
อื
ค่ะ
อะไรเงี้ยเพราะว่าคนก็จะได้ยินตามในในที่เขาฟังในวิทยุแล้วอะไรเงี้ย
ม
ทีเนี้ยมาพูดถึงเรื่องของภาษาอังกฤษอย่างที่บอกไปแล้วแนะนำภาษาอังกฤษกันมายาวนานมาก
อืม
ค่ะ
นะคะ เพราะผู้ชายคนนี้เนี่ยเคยมีโอกาสนะคะไปสัมภาษณ์ดาราเขาเรียกเป็นแบบ A-listers
อืม
โอ้
A-listers คือเป็นแบบพวกแนวหน้า
แนวหน้า
อ่า
ดาราแถวหน้าของฮอลลีวูดเล่าให้ฟังดีกว่าเล่าให้ฟังเลยดีกว่า
ครับ คือไม่นานมานี้นะครับก็คือต้นเนี่ยเพิ่งเริ่มทำรายการหนัง
อ่า
อืม
คือรายการ Movie Hits ติด Chart ของ True Vision ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็คือมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นักแสดงนำ
ค่ะ
จากเรื่อง Huntsman and Winter's War
อาย
อื
ใช่ซึ่งก็จะมี
อ
ม
ชาร์ลิสเตอรอน มีคริสเฮมสเวิร์ธแล้วก็
อ่า
โอ้ยรู้จักดีอยู่แล้วอยู่ด้วยกัน
เจสสิก้าชาสเตนอืม
อืม
อยู่ด้วยกันคือคุณอยู่
อะไรนะคะ
ขอขอแล้วขอย้อนกลับไปเมื่อกี้ใหม่
คุณอยู่กับใครนะคะ
ก็คริสแฮมสเวิร์ธ
เขามีลูกมีภรรยามีแล้วนะคะคุณ
เดี๋ยวนะการเปิดการเปิด YouTube ดูวิดีโอเขาเนี่ยไม่เรียกว่าอยู่ด้วยกันนะ
แล้วคุณคุณถามเขาหรือเปล่า
เป็นแบบ มโนวลนิจิตแจ่มใส
เออ มโนอ่าใช่ครับก็เลยมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์เขา
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นงาน
ค่ะ
Asia Premiere
อ่
เออ เรามี
ใช่
า
ภาพบรรยากาศมาให้ดูด้วยถ้าใครที่ไม่เชื่อไปดูกันนะคะ
ค่ะ
How are you?
Good, how are you? You look incredible, man.
Yeah, I'm good.
Um, you have a lot, a lot of huge fan base in Thailand.
You too.
So can you please say hi to them in Thai and tell them to go see the movie? Can you go, สวัสดีครับ
What is it?
สวัสดีครับ
Sawadee krap.
Can you please take a selfie with me?
Yeah, sure, real quick.
Yeah. I'm from Thailand. Have you ever been to Thailand?
Uh, no, I haven't. I should go.
You know what? You have.
Invite me.
I will. Can you can you say สวัสดีค่ะ as
สวัสดีค่ะ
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 โอ้ยเป็นงานหนึ่งในชีวิตที่ภูมิใจมากงานนี้
อืม
ครับ
ค่ะ คุณต้นพูดแบบรู้สึกว่าเหมือนใช้ลิ้นแม่หรือเปล่า
เดี๋ยว no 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 mother's tongue not ลิ้นแม่
อ้าวก็เขาบอกมันไม่ใช่ลิ้นแม่เหรอ
เป็นภาษาภาษาที่เราเกิดมาเราใช้ภาษานี้เลยภาษาถิ่นของเรา
อ๋อ คือพูดได้คล่อง fluent อะไรประมาณนี้เขาก็เรียกว่า mother tongue นะคะพูดไม่เอาแต่เชื่อว่าหลาย
อ่า ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ๆ คนเนี่ยมองคุณต้นเป็นตัวอย่างทั้งเรื่องของร้องเพลง
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของภาษาอังกฤษด้วย
อืม
พูดถึงเรื่องภาษาอังกฤษสุดท้ายเนี่ยอยากจะรู้ว่ามีเทคนิคอะไรไหมคะที่จะแนะนำน้อง ๆ อะไรเงี้ยสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นแล้วอาจจะไม่
ใช่
อ่า
กล้า
แบบเห็นพี่เป็นอีออนอ๋อไม่ใช่
ไอดอล
ไอดอล
ไอดอล ไอดอล sorry เห็นพี่ต้นเป็นไอดอล
เริ่มมีปัญหาการเงินแล้วไปอีออนแล้ว คิดว่าเธอ
ต้องทำสัญญาอะไรสักอย่างแล้ว
เออ
ครับก็เทคนิคคือคือจริงๆอันดับแรกเลยเนี่ย ต้องต้องอย่าอาย
อืม
อืม
คือจริงๆเราเราเราจะยึดติดกับกับการที่เฮ้ยเราเราพูดสำเนียงไม่ดี
อ่า
หลายคนเวลาเริ่มจะอายไม่กล้าพูดจริง ๆ ฝรั่งไม่ได้แคร์เลยนะ
อืม ค่ะ
อืม
ว่าเราพูดสำเนียงดีหรือไม่ดี
อืม
คือคือขอให้ you กล้าพูดอ่ะ
ใช่
คือ
อย่าไปกลัวผิดกลัวถูก
ใช่อย่าไปกลัวผิดกลัวถูกคือพูดเอาไว้ก่อน
อืม อืม
แล้วแล้วพอเราพูดไปเรื่อยมันจะรู้เองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่ต้นใช้มาตลอดตั้งแต่เล็กๆก็คือฟังเพลงฝรั่งนี่แหละ
อืม
มันดีมากคือมันดีจริง
อืม
ๆ คือมันมันนอกจากเราจะรู้แล้วว่าเขาออกเสียงว่าอะไรหนึ่ง
อืม
สองคือพอเราดูเนื้อเราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
อืม
อ่า
เราก็ไปหา meaning หาความหมายของมัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้คำศัพท์เพิ่มอีก
อืม
อะไรเงี้ยครับได้สำเนียงได้อะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซีรีส์ฝรั่งก็ก็ดีนะ
ใช
อืม่
ได้วัฒนธรรมด้วยเนาะอืม
ดูซีรีส์ดีใช่ครับมันมันมันเราเรารู้ศัพท์บางที บางทีในเพลงมันอาจจะเป็นศัพท์แบบหรูหรา
อ่าอ่า
แต่ใน
อ่า
อ่า
ซีรีส์หรือหรือรายการทีวีเนี่ยมันเป็นศัพท์ที่แบบ everyday life คือทุกคนพูดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นไปดูเยอะๆดูเยอะๆฟังเยอะๆแล้วก็พูดตามร้องตาม
คนพูดกันภาษาพูด
อืมค่ะ
นี่คือเทคนิคที่ดีมากเลย
จะได้เองครับ แล้วก็อย่าอายห้ามอายคือต้องต้องพูดเลยคือ อย่าไปอายว่าเฮ้ยสำเนียงไม่ดีหรืออะไรเงี้ยพูดไปเลยแล้วสักวันหนึ่งมันจะมันจะดีขึ้นเอง
อืมอืมอืม ค่ะ
อืม
ก็ถ้าเห็นต้นเป็นไอดอลเนี่ยค่ะ เดินเข้ามาหาเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีพี่ต้น ฮัลโหล how are you อย่างนี้ได้เลยนะแฟนคลับสามารถเข้ามาพูดได้เลย
ได้เลย ได้เลย
พี่ต้นก็จะเดินหนีหรือเปล่าคะ
เราก็จะแบบ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะล้อเล่น แล้วก็ hey what's up
อ่า
อ่า
how you doing
จ้า How you doing ถูกต้องนะคะ
โอเคโอเค
ก็อย่าลืมค่ะ ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสำคัญมาก วันนี้เราก็มีไอดอลมาเยือนถึงที่เลยนะคะต้องขอบคุณต้นมาก
ค่ะ อืม
ๆ อย่าลืมไปติดตามกันได้
ค่ะ
ทุกช่องทางของต้นใช่ไหมคะทั้งซิงเกิลใหม่
ครับ
Instagram Fanpage
อืม
อ่า Twitter
ครับ
ทุกช่องทางที่ต้นมีนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะต้น ขอบคุณนะค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
แต่ที่
ค่ะ
ครับ
แน่ ๆ ไม่หมดแค่นี้เมื่อกี้คุณมาพูดเลยนะ รู้ยังรู้ยัง
รู้ยังรู้ยังเออ
รู้ยังรู้ยัง
ยังไม่รู้
เออ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่า ad-lib ออกมาแล้วจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่งไปชมกันเลยนะคะ สดๆ กับเพลงรู้ยังโดยหนุ่มต้นธนษิตค่ะ
อื Yeah มีใครที่เขาเฝ้าคอยแต่เธอตรงนี้ รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจเดินมาให้เจอ yeah มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอ
แต่เธอพูดลอยลอยอย่างนั้นเรื่อยไป เปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใคร
บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้นโอ
ไม่ใช่พ้รหมลิขิตที่ขีดเอาไว้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ
อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอ แอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจ กับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที yeah ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง
ลอยลอยอย่างนั้นเรื่อยไป เปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอก
ภารกิจวันนี้